สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL ครับผม บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับ วันนี้ต้องขอบคุณของฝากจาก FC น้องปันปันนะครับ เอาน้ำตาลสดมาหนึ่งลังกันแจกกันไปครับพี่น้อง
ขอบคุณมากนะครับ
อ้าวน้องสายันอีกหนึ่งขวดนะครับผม
มากครับ อุ้ยอุ้ยเย็นเลยครับผมร้อนๆสุดๆร้อนๆเลยครับผมขอบคุณมากนะครับจากไหนครับ
ขอบคุณ FC น้องปันปันคร
ขอบคุณ FC น้องัปันปันที่ครับ
บ
ที่มอบให้น้องยันยันครับผม
ปากเป็นเนาะเฉพาะเราได้มาไล่มาได้เมื่อเขาบอกว่ามาไล่มาอีกแล้ว20,000สายันซาว
แล้วเมื่อแรกจะเปิดเพลง จบแบบเท่ๆ ครับ แล้วจบแบบเท่ๆน้องปันปันครับมาแรงครับมวนเต็มที่บัมบัมบ่แม่นเพลงเราบ่มีบัมบัมเนาะ <laughs> ยังอยู่ครับ
ได้นอนไปมื้อนี้
ไปนอนก่อนมื้อแลงสิบ่มีเสียง
บ่มีเสียงเลย เดี๋ยวประสาทปลุกลูกบ่ได้
ต้องไปนอนเด้
ได้ขึ้นเวทีบ่ได้มื้อ
ที่
ช่วงแมวล่าเด้ดังน่ะ
ช่วงอัน
ผมดัง
แต่ว่าเมียให้เลือกมาอยู่สาวน้อยก็คือเลิกกันเลย
ก่อนเวลามัน
ครับ
จะเลือกอะไรอ่ะ
สมบัติ จะเลือกหยังล่ะ
เลือกแบบไหน
ผมลงเดือกอยู่กับเมียผมครับผมเลยขอลาออกจากแมวล่าครับผมครับผม
ลาออกจากสาวน้อยพร้อม
ผมบ่ได้ลาครับผมถือลา
เพราะว่าอีก 2 มื้อครับ อีก2มื้อก็ไปแล้วครับ
ขอบคุณมากอีก2 มื้อครับให้กำลังใจผมด้วยครับเด้อ
ครับ
สองได้สามมื้อแรก
อีก2 วันครับ
มื้อนี้บ่นับมื้อนี้บ่นับ
คณะมื้อนี้เป็น3ครับจะได้ก็คิดถึงผมเลยครับเด้อ
บ่นับเพราะว่า บ่ในใจข้อยแฮ่งอยากให้เป็น
คิดถึงผมแน่ผม
รังสิตซะมื้อนี้ เพราะว่าอยากเมื่อ
คิดถึงครับคิดถึง FC สาวน้อยเพชรแพงทุกคนครับ
เอาขอบคุณอาจารย์สายันซาว
ขอบคุณครับผม
ไปนอนไปนอนมื้อแลง
ขอบคุณครับอ้าวงูต่ำ
โอ้
ไปนอนมื้อแลงสิบ่มีเสียง
ขอบคุณ FC น้องปันปันขอบคุณไอ้ไส้นะครับผม
ครับ
ครับซื้อหยังก่อน
ชื่อแหลมครับ
พี่แหลม
เออ
พี่แหลม <laughs> แม็กกี้เรามาเห็ดแล้วเสือลำไยมาฝาก เมื่อกี้กินข้าวไปแล้วครับพี่น้องกินกับก๋วยเตี๋ยว
ก็พอกันหลายปีแล้ว
อืม
ตั้งท่าว่าใช่ไหมหาเจ้าปีนั่นก็บ่ได้มาโควิดยกเลิกอีก
อืม
ซื้อเสียไว้ทาพ่อแหลม
อืม
จนบ่ได้เอาให้เราเสียกันหนาว
เอา เดี๋ยวไปถ่ายไปที่พี่น้องเบิ่งจะดูขวากระเป๋าไว้เด้อ
ผมกลับกันละกลับไปเด้อครับเฮ้ยครับขอบคุณอะไรครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมื้อแรกพอกันคันได้มา
ไปดูกันไปเด้อครับไม่ได้มานะครับ
ครับอยู่ดีมีแห้ง
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับพี่น้องนะครับบรรยากาศ ยังดีที่มีพัดลมนะครับ สวัสดี มันล้างหน้าแล้วบ่ ผู้สาวมันบ่ล้างหน้า โอ้อากาศเย็น เวทีก็นี่ครับ เย็นไหม ขอบคุณน้ำอ้อยสด น้ำตาลสดหรืออ้อยสดไม่รู้ วันนี้แดดร้อนนะครับ โอ้ยมัน บ่ใส่น้ำแข็งมันคือสิแซ่บ หวานบ่แซ่บบ่ ครับเวที ป๊าด คืองามแท้ได้มาแต่ไสล่ะ
พูดแล้วก็เอามา
นี่ ได้มาแต่ไสนี่
ต้นแห่งรอยยิ้มครับ ไป
ต้นละจักบาท ฮะ
อะไรพุทธแก่แล้วซื้อสแก่อะไร
1,600ครับ
1,600
1,600โอ้อยู่บ้านข้อยหลายคือหยังนี่
เอา ต้นอะไรครับ
ฟรีแล้วเนาะ
เอาไปเอามาให้ได้
อยู่บ้านข้อยมีต้นใหญ่ๆงามๆอ้ายข้อยปลูกไว้
ปี ปลูกก็เกิดจากเสีย เอามาใส่ต้มไก่นะครับ
เกิดแล้วเนาะแต่บ้านข้อยมันเฮ็ดพากันเฮ็ดหยังนี่
เอาเรา มาครับตำแตง ขอเสียงคนยินถึงเลขหน่อยเร็ว
ยิว
เอามือนี้มันดีเท่าไหร่เนี่ย
29แล้วเด้
เก้าแล้ว
29 2มื้อฮะ ฝันดีคัก
นั่น จ้าเล่นมาคน
จ้าๆเลย นี่ครับบรรยากาศนะครับ ใต้เวทีนะครับผม มาแล้วมามวนน้ำกันครับตลาดต้นสน มหาชัย วิลล่า
มึงเบิ่งอีก
แล้วผมมีผัวก็มาหาแถวนี้เด้อผัวนะ
ชื่อมากินกับอะไรเนี่ย
ขอเสียงคนไม่มีเมียหน่อยเร็ว คุณละ มือแรกมันละ มือแรกกับผู้หญิงยุคใหม่มีใครยื่นเยี่ยวเต็มแล้ว
ว้าย
ป้าละเอาก่อน
กูเนี่ยมึงเป็นมันหมด
ต้นงามต้นสูง1,600มาติ
เที่ยว ไม่ได้เป็น แย่งบักกัน
โอ้สีสันสดใสใบสวยมากครับ
กินแล้วบ้าง บักโจ้ไอ้
ยำกินได้เลยเด้อนี่เด้อยำกินได้เลยเด้อ
งั้นบ่
ใส่ต้มมาม่าได้เลยนี่
แย่งอีมิ่นนะ
หัวเราะแฮ่ๆได้กินแล้ว
บ้านเดียวเนาะ
สาม เฮล ไปเอาน้ำตาลสดมากิน
ไหนอะ
เดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะ อร่อยมาก
ไป
ฮะ
นำไป อู้เห็นกันอยู่รถหลัง เห็นกันอยู่หลัง ข้าวเดียวก็อืดแล้วตายแล้ว
มื้อเช้ามันบ่ล้างหน้า มันลงมานอน
ไอ้ มาเหยียบดิ เอาโอ้ เยี่ยมไปเยี่ยม โอ้แต่ผมก็ดีใจดอกนึกว่าเราตาย
เราตื่นอยู่
เออเตือนอยู่เออใครเออใครแน่ถึงเราจะด่าผมก็ตามผมคือเป็นห่วงเราอะนะ
อืม
เนี่ย
กินแล้วก๋วยเตี๋ยวด้วยมึง
ฮะ
โอ้ยอาหารเครื่องดื่มแหม
เอาอ้ายเตรียมให้
ผู้เฒ่าก็แนวนี้ล่ะต้องทำใจ
แต่ว่านี่ให้กินนี่จนว่าสิ ออกแล้วนี่ โอ้ยสักแค่เอาอีพรซะว่าหั่น
ครูเอบ่นอนจักเทื่อ
โอ้หนูก็หัวแต่ตื่นมันนี่แหม
บ่
เขาลุกหุ่นบ่ได้แต่ผู้เอกผู้เดียว
ฮะ
มานอนได้จังได
พักผ่อนแหน่เจ้านั่น
หนูหัวแต่ตื่นลงมา
บอกแต่อีนั่นล่ะ บอกแต่อีนั่นล่ะอีตาย
บรรยากาศเย็นสบาย
กินเข้าไป
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเมื่อกี้ ถามเจ้าถามข้อยจักเทื่อแล้ว นี่ล่ะผู้เฒ่าเนาะอัลไซเมอร์เนาะ สิให้ข้อยตอบว่าจั่งใด กินข้าวไปจักหน่อยก็กินข้าวไปเด้อนี่ บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับสบายๆเย็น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  ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมพี่น้อง ดีที่มีโดมนี่อันนี้อยู่นะครับ มหาชัยนะครับ ตลาดต้นสนนะครับ คืนนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง น่าจะเป็นคืนแรกนะครับ วันนี้คืนแรกนะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ทุกคนนะครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ อ่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ตอนนี้กินน้ำตาลสดกับยายดูก่อน เพิ่มเบาหวาน โอ้ย นี่ครับรถโฆษณา งานต้นสนมหาชัย มหาชัยไนท์แฟร์ ลานจอดรถหลังตลาดต้นสนนะครับผม หรือว่าผู้ใดบ่สะดวกมากอะกลุ่มปิดยังมีอยู่เนาะยายดูกเนาะ กลุ่มปิดถึงวันที่ 31 นะครับผม บัตรราคา 123 บาทเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ